นำพาทุกคนทุกท่านมา ชม ตู้อบไอน้ำเนาะ ของ หลวงพ่อท่านทำไว้ ไอเดียดีทุกคนทุกท่านเนี่ย เราจะนำไปเป็นต้นแบบ เอาไว้ใช้ ที่วัดเนาะ อันนี้เป็นที่ เปิดไฟ ปรับอุณหภูมิเนาะ เปิดสวิตช์ไฟปรับอุณหภูมิอันนี้ปรับอุณหภูมิเพิ่มความร้อน นี่เป็นเบรกเกอร์ ตู้อบไอน้ำ เข้าท่าดีทุกคนทุกท่าน นี่ก็ เป็น สมุนไพร อืม สมุนไพรสำหรับอบ สำหรับอบตัว แต่ที่นี้ท่านไม่ค่อยได้ใช้งานนะทุกคนทุกท่านดูด้านใน ไม่ค่อยได้ใช้งาน อืมท่านก็ เอาไว้ อบไอน้ำอบสมุนไพรเนาะ ข้างบนก็จะมีรูเปิดปิดระบายอากาศ ด้านล่างก็จะวาง วางหม้อต้มเนาะไอน้ำก็จะขึ้นมาด้านบน ตรงนี้หลอดนี่นี่นี่หลอดหลอดจะอยู่ตรงนี้ตรงนั้นท่านเนี่ย หลอดเพิ่มแสงสว่างเพิ่มอุณหภูมิทำให้ อ่าความร้อนเพิ่มอบสมุนไพรเนาะ ไอเดียดีแต่ตอนนี้ท่านไม่ค่อยได้ใช้งานท่านก็เลยไว้เก็บอุปกรณ์ อ่าให้ดูไว้เป็นตัวอย่าง ไว้อบไอน้ำ เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า อืม เข้าท่าเข้าท่า